เนื้อ
ใช่จ้า
ช่อนนี่
ช่อนนานี่แหละช่อนนี้
โลเท่าไหร่แบบนี้
100
นี่ก็เหมือนกัน ทำเราเป็นนั่นเนาะ
เผื่อคนที่เกียจรอ
ใช่
ได้เอาไปเลย
ช่อนนาต้มเย้
ต้มยำ
เอาถุงนึง ขายปลาก่อนดีกว่า ซื้อปลาช่อนไปนะคะสวัสดีค่ะคุณนายทองคำบุศดีนะคะ พ่อค้าแม่ค้า ไปตากแดดเอาไปตากแดดซื้อปลา ขายยังไงจ๊ะนี่ เอางี้เลย 2 กรัม 5
มะม่วงอะไรเนี่ยลูก เขาเรียกอะไรคะเนี่ย โลเท่าไหร่คะ
ซื้อใส่ก็ไปต้มยำ จ้า ซื้อใส่ไปนะจ๊ะ พอแล้วแค่นี้นะ แค่นี้ก่อน น่ากินจัง
10 บาทจ้าจิ้มอะไรเพิ่มไหม
เท่าไหร่คะ สวัสดีจ้าคุณนายทองคำบุศดีจ้า
วันนี้ทำเมนูอะไรครับ
ซื้อปลาช่อนนามานี่มีแต่หัวนี้เอาหัวไว้
วันนี้ทำเมนูอะไร
แกง หน่อไม้ใส่ปลา ช่อนนา
สูตร
สูตรของคุณนายทองคำเอง
ที่ทำเลี้ยงอะไร เลี้ยงลูกๆมาใช่ไหม
เลี้ยงเองเลี้ยงลูกๆจะกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ
กินได้กินกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินใช่ไหม
ใช่ วันนี้ทำปลาช่อนนาปลาช่อนนา
อันนี้แกงอะไรครับ
แกงป่า สูตร คุณนายทองคำบุศดี อันนี้พุงนะพุงนะสนใจพุงไหม พอยังกินไหม
กิน
คุณกินไหม
กินสิคะ
ไม่กิน
ต้องเอาตกลงทำก็ต้มยำเหรอ
ไม่ต้มยำแกงหน่อไม้ป่าเอาไหมเอาไหมเราจะใส่หมดอ่ะ
อ๋อแกง อ่าได้แล้วแต่แม่
กินเป็นเมื่อไหร่ไม่เป็นจะได้เก็บไป
จะกินเถอะกินได้หมดแหละแหม
กินจะได้เก็บไงเดี๋ยวกินไม่หมดกันไง เอาแล้วนั่น ไปกินพวกน้ำกินเลย ปิดฝานี่มาดูหม้อนี่ก่อนเร็ว มันจะคาว เสร็จแล้วนะจ๊ะเสร็จแล้วจ้า
เรียกแกงอะไรครับ
แกง หน่อไม้ใส่ปลาช่อนปลาบ้านนอกหรอ
อืมอันนี้สูตรดั้งเดิมของสูตรแม่เลยใช่ไหม
จ้า จ้ากินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ
อ่า
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
อ่า
ถูกไหม
อร่อย อร่อยไม่อร่อยก็ ต้อง
กิน
กิน
เพราะไม่มีเงินก็ต้องกิน
เอาใหม่พูดพร้อมกันอร่อยไม่อร่อยก็ต้อง
กินพูดดังๆสิ
อร่อยก็ต้อง
กิน
ไม่อร่อยก็ต้อง อร่อยก็ต้อง ไม่อร่อยก็ต้อง
ไม่กินก็ไม่ทำทำไม่กินก็ไม่ต้องกิน
เพราะมันคือของฟรี
พอแล้ว